ฟังน้ำด้วยฟังน้ำด้วย ถ่ายเลย
ต้องปิดต่างกันโอ้ย พี่น้องจ้าสวัสดีครับ เฮ้ยไปเดี๋ยวพี่เอามาได้รูปนะบอกเดี๋ยวพี่ปุ้ยด้วยจ้า สวัสดีครับพี่น้องครับ ไปไปเป็นตูนู้นนะต่อเดียวมันเราไม่ได้ครับ จ้าพี่น้องจ้า มามาพี่อาร์มถ่ายรูปให้พี่เขาหน่อยมา
เอาหลบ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 
มามาพี่มา พี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณนะ ขอบคุณนะขอบคุณนะกล้องไหนครับ ได้หนังอู้อ่ะ แต่มันหนังอู้ไปยืนทำไรวะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า ขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณจ้าขอบคุณครับ จ้าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่อ่ะคุณโอ๊ตแต่ที่ไม่เกี่ยวนะกูได้เลย ไอ้ก็เป็นไปดอกลูกกันกันเนาะ
ถ่ายเสร็จแล้วก็รอเลยนะครับ
ขอบคุณครับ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 
เดินทางปลอดภัยครับ
จ้าจ้าปลอดภัยครับไปอีกต้องรู้ดิ
แป๊บแป๊บหนึ่งนะครับพี่ เปิดไปแล้ว
ปิดไฟดีเศร้าเปิดไฟในรถ ปิดไฟดีเศร้าเนาะเปิดไฟเปิดไฟในรถ จ้าพี่น้องจ้า ไม่เหนื่อยกับพี่น้องครับมันหนาวหนาวครับพี่น้อง เดี๋ยวรีบเดินทางครับพี่น้องจ้า เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปปทุมสิบชั่วโมงมันมันลงเขาขึ้นเขา มีเขาด้วยพี่น้องไปปทุมครับตอนนี้น้องปุ้ยอยู่อำเภอปัวจังหวัด น่านจ้ะพี่น้องจ้า จ้าพี่น้องจ้า พี่น้องจ๋าเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะพี่น้องนะเพราะว่าเดี๋ยวน้องปุ้ยต้องเดินทางแล้วครับไปไปปทุมต่อนะพี่น้องนะขอบพระคุณที่ที่ไม่เลื่อนผ่านไลฟ์น้องปุ้ยนะพี่น้องนะขอบพระคุณที่ช่วยกันชมช่วยกันเชียร์ขอบพระคุณที่ติดตามแอลกอฮอล์นะพี่น้องนะนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะพี่น้องนะเดี๋ยวน้องปุ้ยต้องเตรียมตัว เดี๋ยวไปถึงเก็บของก็ต้องเดินทางเลยพี่น้องจ๋านะขอพี่น้องมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสุขนะครับพี่น้องขอบพระคุณนะครับขอบคุณนะพี่น้องนะขอบพระคุณออกมานะพี่น้องทุกๆคนเลยนะครับนะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับพี่น้องครับ นะพี่น้องจ๋านะครับขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับขอบคุณนะพี่น้องจ๋าขอบพระคุณนะครับพี่น้องจ๋า